สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบุญสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชมพระกริ่งสองแผ่นดินนะครับ จีนไทย ออกที่ ปลุกเสกที่วัดกวาง กวางจี้นะครับ ปีสามเจ็ดที่ประเทศจีนนะครับ <coughs> จัดสร้างโดย สมาคมพุทธศาสตร์ แห่งประเทศจีน นะครับ โดยเน้น สร้างพระกริ่งที่มีพระพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมโภคทรัพย์คุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดนิรันตรายนะครับ ก็คือสร้างทดแทนพระกริ่งจีนที่เคย โด่งดังในอดีตเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับ ในสมัยราชวงศ์ถังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ประเทศจีนเขาสร้างไว้แล้วก็เป็น กริ่งจีนนอกที่เข้ามาประเทศไทยเป็นต้นแบบของพระกริ่งไทยในยุคต่อๆมานะครับ <coughs> โดยพระกริ่งจีน ชุดนี้ ก็ได้เริ่มสร้างในย้อนยุคเนี่ยเมื่อปีสามเจ็ดเนี่ยเป็นปีแรกๆเลยนะครับ ที่มีการสร้างพระกริ่งจีนที่ประเทศจีน แล้วก็ปลุกเสกที่ประเทศจีน แล้วก็ ส่งมา ให้ประเทศไทยได้ร่วมทำบุญนะครับ โดย รุ่นนี้เป็นการ สร้าง และพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับ ที่ประเทศจีนที่วัดกวางจี้ปักกิ่งนะครับ โดยนิมนต์พระเถระทั้งชาวไทยชาวจีนชาวทิเบตชาวมองโกเลียชาวฮั่นนะครับ กว่า ห้าร้อย รูป ร่วมพิธีพุทธาภิเษก เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ ตุลาคมปี สามเจ็ด นะครับ การสร้างก็มี สองพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก เป็นเนื้อ ทอง เขาเรียกว่าทองม้าล่อ หรือถ้าเป็นคนไทยก็ทองเหลืองเนี่ยแหละครับ ทองม้าล่อนี่ไม่ไม่ เป็น เป็น เขาพูดกันในอดีตนะครับ ทองม้าล่อผมก็ไม่เอ๊ะทำไมเขาเรียกทองม้าล่อ <coughs> ก็ เป็นการสร้างเนื้อทองเหลืองนะครับ โดย สร้างที่ประเทศจีน เพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ มีกล่องนะครับ มีกล่องเนี่ย กล่องก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ กล่องก็มาอย่างนี้เลยนะครับ สร้างจากประเทศจีนมาอย่างนี้เลย เป็นกล่องแบบชาวจีนเลยนะครับ มีตา ธรรมจักร แล้วก็ข้างในกล่องก็มีรูปนะครับ เหมือนกับมีประกาศ ว่าพระองค์นี้หมายเลขที่เท่าไหร่นะครับ มีการรันหมายเลข แต่ว่าใช้บัตรนะครับ ไม่ได้ตอกที่องค์พระ ที่องค์พระเนี่ยตอกแต่โค้ดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีเนี่ยมี ภาษาจีนภาษาไทยกำกับนะครับว่าแผ่นกริ่งจีนรุ่นสองแผ่นดินนี้สร้างขึ้นเพื่อทดแทนพระกริ่งจีนองค์แรกที่มีอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ปี เป็นอนุสรณ์และวัตถุมงคลในพิธีพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนปลุกเสกนะครับ อันนี้เขาก็บอกไว้โดยชัดเจน สร้างโดยสมาคมพุทธศาสนาแห่งประเทศจีนนะครับ หารายได้บำรุงวัดในประเทศจีน และก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ไทยนะครับ ไปร่วมด้วย ก็มีพระสงฆ์ไทยก็มีหลวงพ่อเปิ่นนะครับ หลวงพ่ออุตมะ หลวงพ่อลำไย หลวงพ่อแพร หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก หลวงพ่อยึดวัดหนองจอกนะครับ ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่ประเทศจีนด้วยนะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นพระกิ่งรุ่นประวัติศาสตร์ทีเดียวนะครับ ที่สร้างแล้ว แล้วต่อจากที่สร้างพระชุดนี้ก็มีการสร้างกริ่งจีนอีก สองสาม รุ่นต่อต่อมานะครับ ก็เห็นว่ามีเป็นเป็นวิธีการที่จะหรือว่าเป็นกุศโลบายที่หารายได้เข้าวัดบำรุงศาสพุทธศาสนาที่ประเทศจีนก็เลยมีการทำต่อเนื่องออกมาอีก สองสาม วัดนะครับ <coughs> แต่วัดกวางจี้เนี่ยก็และรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของการสร้างในย้อนยุคในช่วงหลังเนี่ยนะครับ ก็ลองมาชมดูนะครับ ว่าพุทธลักษณะพุทธศิลป์เนี่ยของพระกิ่งจีนแท้ๆเลยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คนประเทศจีนเขาจะสร้างแบบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการปั๊มทำเป็นลาย แล้วก็มีการตอกนะครับ ตอกหมุดย้ำเนี่ย <coughs> การอุดฝากริ่งเนี่ยเป็นการนี่ฮะเป็นการตอกตอกตอกย้ำลงไปเพื่อให้ปิดขอบเนี่ยเห็นนะตอกแล้วมันวิธีปิดฝากิ่งของคนจีนเนี่ยเขาเขาไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็เรียกว่าทำฝากริ่งให้พอดีแล้วก็ตอกเหมือนตอกหมุดย้ำตอกด้านข้างเนี่ยให้เนื้อมันเบียดเข้าไปตรงฝากิ่งนะครับ ไม่ให้ฝากิ่งหลุดออกมา ก็มีแล้วก็บรรจุเม็ดกริ่งอยู่ข้างใน อันนี้ก็เป็นการสร้างแบบแบบจีนเลยนะครับ ศิลปะก็เป็นศิลปะจีนเลย เป็นกริ่งที่กริ่ง <coughs> ถือว่าเป็นกริ่งจีนย้อนยุคนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดนี่นะครับ ต่อโค้ดภาษาจีนด้วยนะครับ แว่นไม่ชัดเดี๋ยว นี่แว่นไปโดนเหงื่อ จึงมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ ก็เรียกว่าทำ ก็ถือเป็นกริ่งจีน ย้อนยุคนะครับเป็นกริ่งจีนย้อนยุค ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับว่าปีสามเจ็ดนี่การสร้างกิ่งจีนย้อนยุคเนี่ย ดูนะครับนี่เป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ แล้วฝาล่างก็ เป็นการอุดฝาแบบจีนนะครับเป็นลายเหมือนลายมังกร ไม่รู้ลายอะไรนะครับ <coughs> ลาย ลายไม่ทราบเป็นลายอะไรนะครับ ก็เราก็จะได้เอ่อเห็นว่า คนจีนเขาเนี่ยวิวัฒนาการการสร้างพระกิ่งเนี่ยมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ มาประยุกต์โดย สมัย สมเด็จพระพลรัตน์วัดป่าแก้วแล้วก็มา มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะมีการสืบทอดต่อๆมา จนมาถึงวัดสุทัศน์เนี่ยก็เลยมาโด่งดังอีก <coughs> นะครับก็มีการสร้างพระกิ่ง ต่อต่อมาในประเทศไทยเนี่ยก็หลายยุคด้วยกันนะครับ ยุคที่โด่งดังที่สุดก็คือยุครัตนโกสินทร์ ตั้งแต่การสร้าง พระกริ่งปวเรศนะครับวัดบวรแล้วก็มาถึงวัดสุทัศน์ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กก็ มีโค้ดเดียวกันนะครับโค้ดภาษาจีนเหมือนกัน นะครับโค้ดตัวเดียวกัน พิมพ์ก็เป็น แล้วก็มีอุดฝากิ่ง ฝากิ่งด้วยภาษาจีนเหมือนกัน ไม่ทราบว่าตัวนี้เขาเป็นตัวอะไรนะครับ อาจจะเป็นตัวว่าเฮงหรือเปล่าไม่ทราบ เดานะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นพระกิ่งจีนหรือพระกิ่งสองแผ่นดิน ที่สร้างย้อนยุคเป็นครั้งแรกเมื่อปีสามเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระกริ่งประวัติศาสตร์ที่น่าเก็บสะสมไว้นะครับ ก็ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมานิยมพระกริ่งกันเถอะนะครับเพราะว่าพระกริ่งเนี่ยเป็นการสร้างที่พิถีพิถันนะครับ โดยเฉพาะพระกริ่ง ไทยเนี่ยพิธีเนี่ยเข้มขลังกว่านะครับ กว่าประเทศจีนอีกเพราะมีการประยุกต์การลงยันนะครับแผ่นยัน ร้อยแปด และณสิบสี่แล้วก็ยังมีชนวนเก่าโบราณ มีพิธีพราหมณ์พิธีพุทธ นะครับชุมนุมเทวดา ก่อนที่จะหล่อนะครับ แล้วก็มีการดูฤกษ์ดูยามอะไรเนี่ยมากมายนะครับ พิธีพระกริ่งไทยเนี่ยถึงเข้มขลังกว่าพระกริ่งจีนแต่ว่าพระกริ่งจีนเนี่ยก็คือต้นแบบ ของพระกริ่งไทยแล้วก็ถือเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ที่เรา จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกและเป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจพระกิ่งจีนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับราคาไม่สูงนะครับ ที่บุญสามวาเนี่ยราคาแบ่งปันทุกรุ่นทุกอย่างนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ